ตรงเข้าโรงพยาบาลสำโรง
ผมอยู่โรงเจฮะฮีงเข่งสำโรงเหนือครับสมุทรปราการครับ เห็น มังกรไหมครับมังกรทองคู่เลย ครับเข้าไปดูกันครับ ข้างใน เห็นทองไหมครับ ทองใหญ่มากเลยตรงนี้แล้วก็ มังกร คู่เลย มังกรที่นี่เยอะครับ กระถางธูป ครับเข้ามาครับ จุดที่หนึ่งครับไหว้ฟ้าดินครับ มังกรนี่ครับที่นี่มังกรสวยครับมังกรทอง จุดที่หนึ่งครับไหว้ฟ้าดินที่นี่ หง คู่เหมือนกัน จุดที่สองไหว้ที่ไหนครับ อันนี้อะไรเอ่ยจุดที่สามเหรอเจ้าแม่กวนอิม พันมือ จุดที่สองนี่ เข้ามาด้านในครับที่นี่เสาเนี่ยพันด้วยมังกรทั้งนั้นเลย เง็กเซียนฮ่องเต้ครับ องค์เฮ่งเจียครับองค์เทพสามตาครับ มีพระพุทธรูปอยู่ครับ แล้วก็พระสังฆจาย ผมขึ้นมาชั้นสองนะครับเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อพุทธโสธร องค์เอลติกิมบอครับ องค์พระยูไรครับตัวนี้คือป้ายชื่อของบรรพบุรุษที่เสียชีวิตครับก็จะมากราบไหว้ที่นี่ทุกปีนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับเจ้าแม่กวนอิมครับ พระบรมสารีริกธาตุครับ ครับนี่คือภาพวาดประตูทางเข้านะครับชั้นหนึ่ง สองฝั่งเลยนี่ ลักษณะเหมือนเทพเจ้ากวนอูนะ บริเวณฝาผนังด้านนอกนะครับจะเป็นภาพนูนออกมา ถือลูกท้อนี้ บริเวณด้านหน้าครับออกคลองสำโรงได้นะครับ โอ้ ขับเลี้ยวไปอีกไกลนะครับแล้วแล้วซ้ายมือไปไหนครับเนี่ย ประตูน้ำนะครับ
ประตูน้ำไปบางที
ประตูน้ำ ขอบคุณครับ